สวัสดีครับวันนี้กด rank มาเป็นนาคอสนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทรชดมากๆเลยครับ เงินตามแบบเป็นพันนะครับ ต้นเกมผมพยายามฟาร์ม blue นะครับ แต่แก๊กเขาดึง blue ผมไปนะครับ ซึ่งตามปกติของแกครับ ผมก็เลยฟาร์ม blue แล้วก็ไปโซ red เลยครับ ก็คือ go red เลยครับ แล้วค่อยมาตามเก็บโซนนะ แท็ก creep กลางปุ๊บแล้วผมก็ไปเก็บโซนหมดนะตอนนี้เขามาดึงอีกครั้งหนึ่งผมก็เลยมาฟาร์มโซ red นะครับ อ่าตอนนี้ คากลางโลกนะครับ ไม่มีใครมากลางนะครับ mage เข้าไปเติมเลนอื่นนะ ก็เลยมาแท็กกลางเอานะครับ ช็อตนี้เข้ามากันกลางสองนะ ผมก็เลยทิ้งวีล่าไว้นะครับ แล้วก็วีล่าก็ อ้าว อ้าวตัดเฉย <laughs> ตัดเฉย ผมจัดไปตอนไหนไม่รู้นะ แต่วีล่าเมื่อกี้เขาตายนะ ซึ่งก็ก็ดีแล้วครับ ที่ไม่เห็นตอนตายเพื่อนผม <laughs> พอตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มครับ แล้วก็เก็บ object เรื่อยๆนะ ก็พอเก็บ object เสร็จปุ๊บผมก็กลับมาฟาร์มต่อครับ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรครับช็อตนี้ป้อมป้อมกลางก็จะแตกครับ ผมก็เลยผมกันไม่ทันนะ ผมก็เลยต้องยอมปล่อยนะ แต่ช็อตนี้คือเอาเข้าไปเอาเพนได้ นี่เงินตามเป็นพันเลยนะครับ คือตามสามพันนะ นี่เขามาดึงเอ่อดึง blue ผมเข้ารอบที่สามแล้วนะ ผมก็เลยไม่แยกดันดีกว่า หาตังค์โดยการมาแท็กป้อมบนเขา แต่ผมก็ไม่รอดครับ โดนเขามาปิดจนได้ ก็พยายามมาแท็กพวก red หาเงินครับ หาตังค์กับทีมนะ ให้ทีมมาแท็กด้วย จะได้แบ่งตังค์กันนะครับ ก็คือมันจะได้ตังค์เยอะขึ้นนะ ตอนนี้ผมพลาดนะ โดนเพนนะ เพนก็ ulti ยัดใส่ผมเลยนะครับ ซึ่งพอพลาดช็อตนั้นปุ๊บก็เดี๋ยวมันก็จะพลาดช็อตอื่นตามมาครับ ช็อตนี้ผมพยายามมาแท็กนะ ซึ่งพอผมแท็กผมก็มาแท็กเลนบนบ้างครับ ผมพยายามล้วงคิกซี่นะ แต่ผมก็พลาดต่อเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมก็พยายามล้วงแก๊กนะครับ ล้วงไม่ตายก็พลาดไปรอบรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ แต่ที่เนี่ยตอนนี้คือสถานการณ์ไม่ดีมากครับ ผมล้วงเพนได้แต่ทีมผมตายหมดนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เลยโถมแล้วก็จบบ้านผมเลยครับ ฝั่งตรงข้ามโถมจบเลย ซึ่งเกมนี้ก็แพ้ไปครับ ซึ่งแพ้แบบ ฮะ